ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดมืดหลวงพระบางพี่น้องครับตอนแรงๆเป็นถนนคนเดินคล้ายๆบ้านเฮากับเสื้อผ้าหน้าเพของฝากของชาวหลวงพระบางหลายแห่งพี่น้องครับอยู่ ถนนกลางตัวเมืองหลวงพระบางเลยพี่น้องจุดนี้จะเป็นย่านท่องเที่ยวสำคัญก็จะเป็นวัดภูสีแล้วก็ราชวังเก่าหลวงพระบางซึ่งเป็นมรดกโลกที่ หลวงพระบางสปป.ลาวครับพี่น้องเดี๋ยวอยากชมบรรยากาศตอนเวลาหกโมงแลงครับ ผ้าฝ้ายผ้าย้อมครามหลายแห่งพี่น้องนี่เป็นสินค้าแฮนด์เมดของชาวลาว เดี๋ยวซื้อเสื้อผ้าไปฝากลูกชายน้องซีตาพี่น้อง นี่เป็นภาพวาดครับ ภาพวาดความเป็นมาของเมืองหลวงพระบางครับ ผ้าย้อมครามผ้าฝ้ายพี่น้องเลย กระเป๋าครับ ทางขวามือก็จะเป็นหอพระบางครับที่เที่ยวสำคัญของชาวลาวพี่น้อง ตอนนั้นแรกมานี่ยังดีแน่พี่น้องอากาศมันบ่ร้อนคือตอน กลางเว้นนะ นี่จะเป็นทางขึ้นไปเที่ยวชมวัดภูสีซึ่งเป็นจุดชมตะเวนตกดิน ถึงยอดภูเขาพี่น้องครับย่างขึ้นไปประมาณสิบห้านาทีก็จะฮอด ถึงยอดภูสีครับซึ่งเป็นจุดที่สามารถชมวิวได้เห็นตัวเมืองหลวงพระบางได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยพี่น้องนี่นี่ก็จะเป็นทางเข้าหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางซึ่งเป็นมรดกโลกที่สำคัญของชาวลาวพี่น้อง ช่วงแรกคนก็เริ่มทยอยกลับเข้ามาตัวเมืองแล้วก็ย่างเลาะเที่ยวชมตลาดกลางคืนแล้วครับ คนไทยเรียกว่าตลาดกลางคืนส่วนคนลาวเรียกว่าตลาดมืดพี่น้องครับบนนี้นะ เดี๋ยวซื้อเสื้อส้นเผามาฝากลูกชายน้องซีต้าครับ ขายหยก
ไล่แล้วคืนนี้ฝนคืนนี้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เราคืนนี้เนี่ย แปดโมงเก้าโมงกันน่ะค่อยน้อยใจกับเก้าโมงค่อยน้อยใจอยู่ก่อนน่ะ
เสื้อผ้านาเพพี่น้อง เสื้อผ้าชนเผ่าครับ
ป้าฝนนั้นก็ไม่ได้นอนเถอะก็
เสื้อสร้างน้อยอันนี้
เด็กน้อยใส่บอ
เฮ้ยตัวเท่าใดฮะเนี่ย
ห้าสิบห้าพัน
ห้าสิบห้าพันวะ
เด้อ ตัวใหญ่ก็มี
อ๋อโดย
จักปี
สินค้าแฮนด์เมดของชาวลาวพี่น้อง อันนี้กระดาษสานะไม่บอกแม่ค้านี่ งามเนาะอีเนาะ อุ้ย อันนี้ขายยังไงให้แม่ค้าสินะ
ตัวนี้แค่น้องสาว
อันนี้แม่ค้าให้เองเลยวะ
แต้มเองเลย
อ๋อเก่งเนาะเจ้าซื้อยังฮะ
คือดันนี่
ดอนนี่
โดย
ดอนนี่เนาะ สาวหลวงพระบางขายพวกสินค้าแฮนด์เมดครับพี่น้อง กลางเว้นนี่อากาศร้อนจัดกลางคืนมานี่ก็ไคแน่พี่น้องเอ้ยบ่ร้อนปานใด อย่างได้แบบชิลๆเลยบ่เนี่ยนะครับพี่น้อง คนที่เดินทางมาเที่ยวหลวงพระบางกลางเว้นนี่จะไปเที่ยวตาดแซ่แล้วก็ ตาดกวางซีซึ่งเป็นน้ำตกสวยงามที่หลวงพระบางส่วนตอนแรกๆมากจะกลับเข้ามาเที่ยว รอชมตะเวนตกดินเทิงยอดภูสีและก็ย่างเลาะเที่ยวตลาดมืดจุดที่ผมย่างอยู่บนนี้แหละครับพี่น้อง อยู่กลางตัวเมืองหลวงพระบางเลยครับจะเป็นเสื้อของฝาก สินค้าพื้นเมืองพี่น้อง เสื้อผ้างามๆพี่น้องนี่นี่ ลายช้างน่ารักเลย กระเป๋าครับ
เวียนยังแล้ว
หลวงพระบางนี่เป็นเมืองที่ ใครที่เที่ยวในตัวเมืองหลวงพระบางนี่พี่น้องหาเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นเลาะเที่ยวชม เมืองบรรยากาศในตัวเมืองแล้วก็เลาะเที่ยววัดเก่าวัดโบราณนะพี่น้องได้บรรยากาศมันก็บ่เมื่อยปานใดพี่น้องเลยเลาะเที่ยวได้สบายๆเลยทั้งริมทานแล้วก็ริมโขงครับ เลาะเที่ยวนะ ส่วนผมก็ไปเที่ยวรอบนอกพวกตาดกวางซีตาดแซซึ่งเป็นน้ำตกอยู่บ่ไกลบ่ไกลจากตัวเมืองหลวงพระบางครับพี่น้อง ภาพวาดครับ
งาม งามสวย
พวกเสื้อผ้าหน้าแพรสินค้า handmade จะเป็นพวกเอ่อผ้าฝ้ายนะพี่น้อง เสื้อผ้าเล็กน้อยไอ้ตัวเท่าไหร่สินะ
หกสิบห้า
หกสิบห้าแล้ว
โอ้ตอนละในหกสิบ
ผ้าฝ้ายพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ ตอนแรงๆก่อนหกโมงแลงพี่น้องในการมาเลาะเที่ยวชม ถนนคนเดินหรือว่าตลาดมืดหลวงพระบางพี่น้องเปิดทุกมื้อบนนี้นะห้าโมงแลงเป็นต้นไปฮอดบ่ละสี่ห้าทุ่มบ่ละครับ
ยางเลย ซักยางซักซัก
สินค้าก็จะคล้ายๆกันพี่น้องแต่ละร้านนะครับ
ยังอาหารอยู่แต่ว่า
โคมไฟครับพี่น้องอันนี้
ผมไปบ่พี่ผับไปใดเด้อ
ใส่ผ้านะ
ใส่ได้งามตัวนี้นะใส่ได้งามเป็นเบอร์เดียว
เก้าเก้า
ตัวไหนไม่ค้าใช่นะ
ตัวนี้ป่ะอันนี้ห้าสิบพันจ้ะ
ห้าสิบพันเนาะ
ราคาคือกันจ้ะ
เท่ากันเนาะโอ
น่ารักดี้นะฉันนะ
ตัวนี้เนาะ
น้อย
ร้อยยี่ร้อยเดียว
น่ารักสำหรับเด็กดิ
ร้อยยี่สิบนี่สุด
พี่น้องครับซื้อเสื้อเมื่อฝากลูกชายน้องซีตาพี่น้องห้าสิบพันกีบพาไฟครับ แม่ค้าเอาตัวหนึ่งเด้อ เอาตัวนี้เลย
กำลังทำบล็อกอยู่ค่ะ
<laughs>
เอาตัวนี้ป่ะ
ครับตัวนี้แหละ โอ้อันนี้ก็งามเนาะ พี่น้องนี่อันนี้ก็งามเหมือนกันนะโอ้เสียใหญ่เนาะ
แต่น้อยก็มีนี่อยู่ทางหน้านะ
ผมเป็นยังเอาตัวเดียวแหละ
ที่ไหน
เบอร์น้อยก็มี
ที่ หน้าสนามบิน
มารอบหน้าค่อยมาซื้อใหม่ก็ได้
โดย ซื้อได้ทุกจุด
ห้าสิบพันกีบต่อชุดหนึ่งพี่น้อง
แล้วเรามีที่ตรงไหนดีที่ถูกไหม
มีอยู่เก็บไว้ที่บ้าน
ก็เป็นบรรยากาศตอน
จำได้
แรงๆพี่น้องครับช่วงแรงๆนี้มาเลาะเที่ยวหาซื้อของฝากในตัวเมือง Luang Prabang หลังจากที่ไปเที่ยวน้ำตกมาพี่น้องของซีงามๆเด้ช่วงนี้นะ
หลายเด้อ
โดย อากาศแรงๆพี่น้องอากาศเย็นๆมาเลาะเที่ยวเลาะชมหาซื้อ ของฝากของต้อนไทย Luang Prabang
แต่เราต้องไป
ตอนนี้ครับคนเริ่มนะเนี่ยขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
저, 저 중간까지만 올라가. 아니, 여기, 여기 계실까요? 아니, 근데 중요한 거는, 요,
น้อยงู
我现在估计是老板的情人。
มีเจ็ด
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนแรงที่ตลาดมืดหลวงพระบางหรือเรียกกันว่าถนนคนเดินที่หลวงพระบางประเทศลาวพี่น้องครับ Mekongออนทัวร์พามาเที่ยว เลาะชมที่ลาวเหนือพี่น้องครับเอาไว้เจอกันขึ้นมานะครับ สวัสดีครับไปแล้วพี่น้อง